เทคนิคที่จะช่วยให้คุณขับรถได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ปัจจัยและพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดการบั่นทอนความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ มีอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการแก้ไขและปรับเปลี่ยน วันนี้นะครับเลยมีไอเดียที่จะช่วยให้คุณขับรถได้ smooth and soft มากยิ่งขึ้น มีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
โช้คอัพสึกหรอ โช้คอัพนะครับคือส่วนสำคัญในการดูดซับแรงกระแทก และสามารถช่วยป้องกันไม่ให้ตัวถังไปกระแทกขึ้นลงเมื่อยางไปกระทบกับพื้นที่ขรุขระหรือหลุมบ่อต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าโช้คอัพของคุณนะครับเกิดการสึกหรอจะไม่สามารถต้านทานการกระแทกของล้อและสปริงได้ทำให้เกิดการสั่นสะท้านที่น่ารำคาญครับ ใช้ยางราคาถูก ยางที่ดีมีคุณภาพนะครับ จะทำให้การขับขี่ของคุณดีขึ้น หากว่าคุณนะครับใช้ยางราคาถูกไม่มีคุณภาพ อาจสร้างความเสียหายให้กับโช้คอัพและล้อได้นะครับ รวมถึงการรองรับแรงกระแทก อาจไม่ดีเท่าที่ควรด้วยครับ และนอกจากคุณภาพของยางแล้ว แรงดันลมยางนะครับ ก็มีส่วนช่วยรองรับความกระด้างในขณะขับขี่เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ควรเติมลมยางน้อยเกินไปหรือมากเกินไป ควรตรวจสอบแรงดันลมยางอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงอะไหล่ต่างๆด้วยครับ ใช้ยางผิดซีรีส์ ยางรถยนต์นะครับมีหลายประเภท แต่ละประเภทนะครับก็มีการใช้งานที่แตกต่างกันไป หมายความว่าคุณไม่สามารถเอายางรถบรรทุกนะครับ มาใส่ในรถเก๋งได้ เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงอย่างมากเลยครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ พังไปด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับควรเช็คซีรีส์ไซส์และประเภทของยางให้ถูกต้องก่อนที่จะใส่มันกับรถคุณครับ เกิดความเสียหายกับอะไหล่ในรถ หากคุณนะครับสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของระดับความสูงจากพื้นถึงตัวรถ ให้สันนิษฐานว่า อาจเกิดความเสียหายกับปั๊มลม สปริงลมรั่ว และมีอุปกรณ์เหล่านี้ชำรุดนะครับ อาจทำให้รถของคุณรู้สึกไม่สบายเท่าที่ควรในระหว่างการขับขี่ ดังนั้นนะครับควรตรวจสอบชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ รวมถึงระบบกันสะเทือน ถุงลม และอุปกรณ์อื่นๆ อยู่เสมอนะครับ หากคุณเช็คไม่เป็นนะครับ ก็สามารถนำรถไป check up กับทางศูนย์บริการได้เช่นเดียวกันครับ นิสัยการขับขี่ส่วนตัว แต่ละคนนะครับมีนิสัยและพฤติกรรมการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนไม่ชอบเบรกขณะที่เจอหลุม หรือพื้นถนนที่ขรุขระนะครับ บางคนนะครับไม่ชอบชะลอความเร็วเมื่อเจอกับหลังเต่า หรือเนินขั้นเพื่อป้องกันการขับรถเร็วในถนนหน้าหมู่บ้าน หรือถนนสาธารณะ ทั้งหมดนี้นะครับคือสาเหตุของพฤติกรรมที่มีส่วนให้คุณขับรถแข็งกระด้าง ดังนั้นนะครับควรปรับปรุงการกระทำเหล่านี้นะครับ เพื่อให้คุณสามารถขับรถได้ smooth และนิ่มขึ้นครับ พื้นผิวจราจร แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก เพราะถนนบ้านเรานะครับไม่เหมือนชาติใดในโลก ทุกวันนี้นะครับก็สับสนเหมือนกันว่าขับรถอยู่บนถนนหรือดวงจันทร์หลุมบ่อเยอะไปหมดเลยครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องสังเกตด้วยสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลรวมถึงถนอมรถคันโปรดของคุณไม่ให้พังก่อนวัยอันควรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและรถรุ่นของคุณด้วยนะครับ ว่ามีโครงสร้างตัวถังช่วงล่างรวมถึงระบบการสะเทือนเป็นอย่างไรนะครับ ประกอบกับการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ของคุณให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะช่วยลดปัจจัยของการขับขี่ที่แข็งกระด้างลงได้ครับผมยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ